มาถึงเรื่อง in trend อีกเรื่องหนึ่งจาก ไทยแลนด์แทตเลอร์ ค่ะไทยแลนด์
ครับ
Tatler ที่เป็นนิตยสารภาษาอังกฤษ
อืม
สำหรับแวดวงสังคมไฮโซเล่มแรกของเมืองไทยแล้วก็ติดตลาดฮอตฮิตมาจนถึงปัจจุบัน
อืม ครับ ครับ
ล่าสุดเปิดตัวคู่มือนักชิมเล่มที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ต้องไปชมกันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้กันค่ะ
นะครับ ครับ
ไทยแลนด์แทตเลอร์ นิตยสารแวดวงสังคมคนดังภาษาอังกฤษเล่มแรกของประเทศไทย เปิดตัวหนังสือ Thailand Best Restaurant สองพันสิบเอ็ด คู่มือนักชิมเล่มที่ สิบเอ็ด ซึ่งได้รวบรวมร้านอาหารชั้นนำ รวมถึงร้านที่เปิดใหม่ สองร้อย แห่งในกรุงเทพ และเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทย อาทิ ภูเก็ต สมุย พัทยา หัวหิน และเชียงใหม่
ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยนะคะเราจะวัดใน สี่ หัวข้อใหญ่ๆนะคะคือสถานที่นะคะคุณภาพของอาหารนะคะไวน์ที่มีเสนอนะคะแล้วก็แน่นอนการบริการของพนักงาน ซึ่งนั่นเป็นสี่ประเด็นที่สำคัญที่สุดตอนที่เราจะต้องมาพิจารณาตอนเราเลือกที่จะไปร้านอาหารต่างๆนะคะ
ห้องอาหารไรสกายเราเปิดมา ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็ คือโรงแรมเราเปิด ห้า ปี แต่ว่าห้องอาหารเนี่ยเราเปิดมาแล้ว สี่ ปี คือด้วยที่ เรา ได้ลูกค้าหรือว่าการบริการด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณภาพของอาหารด้วย แล้วก็วิวที่สวยในในใน center ของเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเช่นเดียวกัน
ร้าน Prime นะคะเป็นร้าน Steakhouse นะคะของโรงแรม Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ ที่เราติดหนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณภาพของอาหารเราตามชื่อนะคะ Prime ก็คือทุกอย่างเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดีเป็นที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเอ่อเครื่องปรุงทุกๆตัวนะคะที่เราเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะแล้วก็ ทุกๆปีเนี่ยเราก็จะได้ติดหนึ่งอย่างปีนี้นะคะเราได้หนึ่งในสิบเก้าด้วย
ห้องอาหารจีนลกวาหินของโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์เนี่ย ติดในงานได้ได้รับการคัดเลือกเป็น Best Restaurant Award นะคะสำหรับประเภทห้องอาหารจีน ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบ แล้วค่ะ ก็ติดมาตลอดทุกปี อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเมนูเด่นของร้านนะคะ ถ้าเป็นมื้อกลางวันเนี่ยเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของดิ่มซำมื้อกลางวัน
คู่มือนักชิม Thailand Best Restaurant สองพันสิบเอ็ด จัดพิมพ์โดยบริษัท Blue Mango Publishing จำกัด ซึ่งเป็นผู้จัดพิมพ์โฆษณานิตยสาร ไทยแลนด์แทตเลอร์ และยังเป็นส่วนหนึ่งในเครือเอเชียแทตเลอร์ด้วย